ปีที่แล้วได้อันดับสามงานบุรีรัมย์มาทั้งสองตัวเลยนะ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อสองตัวนี้พี่น้องกลับมานี่นิดนึง สองตัวนี้เป็นวัวประกวดได้รางวัลมาแล้วด้วยรางวัลที่อะไหรนะเฮีย
อันดับสามครับ
อันดับที่สาม
ครับรุ่นสิบหกกับสิบเจ็ดเดือน
รุ่นสิบหกกับสิบเจ็ดเดือนนะครับได้รางวัลอันดับที่สามมาทั้งสองตัว โอ้โหดูครับ
อันนี้วินเชสเตอร์ครับ
ตัวนี้ สายวิน
ครับ
อือหือพี่น้องตัวนี้ สวยจริงๆท้ายสูงประมาณเท่าไหร่เฮีย ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยร้อยร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
ห้าสิบบวก
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ อายุสองปีห้าเดือน
ท้องแล้ว
ท้องท้องแรกคลอดเดือนหน้าเนี่ยครับ
อ๋อนี่จะคลอดแล้วพี่น้อง
ครับ
ลูกลูกพ่อเป็นใครครับในท้อง
อ่าลูกอ่าเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
เอ็กซเรย์แปดสองห้านะ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือว่า ช่อง พูดจาภาษาวัวเนี่ยฮะตอนนี้เปิดกลุ่มทาง Facebook นะครับชื่อกลุ่มก็พูดจาภาษาวัวเนี่ยแหละครับ ก็ จุดประสงค์ก็คืออยากจะให้พี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับ เข้าไปนะครับร่วมกลุ่มแล้วก็ สามารถโพสต์ขายโพสต์วัวของตัวเองนะฮะลงในกลุ่ม ซื้อขายออนไลน์ได้ นะก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่จะ เปิดตลาดให้กว้างมากขึ้นนะครับคนอื่นก็จะสามารถ มองเห็นเราคนที่มีวัวนะฮะเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นโอกาสในการขายของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี เข้าร่วมกลุ่ม ชื่อกลุ่มพูดจาภาษาวัวนะครับทาง Facebook เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์ม เลือดร้อยอีกฟาร์มหนึ่งฮะแต่ว่าตรงนี้ พิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะเดี๋ยวจะให้เจ้าของฟาร์มเนี่ยบอกเองนะครับว่าที่นี่ที่ไหนแต่ว่าวันนี้เนี่ยมี เลือดร้อยให้ชมสวยๆสายสายเลือดดีด้วยพี่น้องนะสายเลือดดีด้วย ราคานี่ หลัก เฉียดล้านเลยครับ นะฮะตรงนี้แล้วก็ มี มีเปิดราคาด้วยนะสนใจตัวไหนคู่ไหนเนี่ยทักมาแล้วก็มีท้องเพิ่งคลอดใหม่ๆเนี่ยอยู่ สองสาม โคมเดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้อง เยี่ยมชมแล้วก็ มาดูกันว่าที่นี่ ที่นี่เนี่ยเลี้ยงยังไงเลี้ยงแบบไหนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกัน สวัสดีครับเฮียครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเฮียแนะนำตัวนิดนึง
อ่าผมคุณสมศักดิ์ก้องเสียงครับ
ครับผม
ครับ
พิกัดที่นี่อะไรฮะเฮีย
พิกัดอยู่ตะเคียนเตี้ยครับอำเภอบางละมุง
จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
นะครับตะเคียนเตี้ยบางละมุงชลบุรีหมู่บ้านเรียกว่าหมู่บ้านอะไรเฮีย
อ่านาวังเขาเรียกแยกนาวังครับ
หมู่บ้านนาวาง
ครับนาวังครับ
นะฮะ ตำบลตะเคียนเตี้ย
ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุง
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเบอร์โทรติดต่อเฮีย
ครับ ครับอ่าเดี๋ยวจะ
จำได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ่ะเดี๋ยวดูเบอร์โทรนี่
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
สามสี่เก้าหนึ่งสามสองแปดครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเบอร์โทรให้
ครับ
ตลอดรายการเลยเพราะว่าที่นี่วันนี้นะฮะเฮียบอกว่าใครสนใจอยากจะซื้ออยากจะขาย เปิดราคาทุกตัวเปิดราคาทุกคู่นะครับแต่ว่าเรื่องราคานั้น อขอให้โทรมาสอบถามดูนะครับขอให้โทรมาสอบถามดูถ้าสนใจตัวไหนคู่ไหนลองเปิดมาดูเฮียเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็เข้าปีเข้าปี ปีที่สอง
ครับผม
ปีปีที่สองจะเข้าปีที่สามแล้วครับ
ครับ
ครับ
เลี้ยงมาจะสามปีแล้วนะพี่น้องนะ ปัจจุบันในในฟาร์มมีกี่ตัวครับเฮีย
มีทั้งหมดสิบ สิบหกตัวครับ
สิบหกตัวเลือดร้อยทั้งหมดเลย
เลือดร้อยทั้งหมดครับ
เลือดร้อยทั้งหมดมีใบมีหลอดครบทุกตัว
ครับ
มีใบมีหลอดครบทุกตัวนะฮะที่นี่นะ ไม่เก๊แน่นอนนะครับที่นี่ไม่เก๊แน่ๆมีใบมีหลอดนะครับรับประกันเลย วิธีการเลี้ยงของที่นี่ก็เนี่ยฮะไม่ไม่แตกต่างจากที่อื่นนะครับก็มีทั้งยืนในคอกแล้วก็ปล่อยรีแลกเล็มหญ้าด้วยนะครับ เฮีย วัวตัวเนี้ยมายังไงไปยังไงเฮียตัวที่อยู่ในกล้องเนี่ยครับ
อันนี้ซื้อต่อเข้ามาครับ
ครับผมครับผม
ครับซื้อซื้อซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่งซื้อตอนนั้นมามีลูก
ฮะ
มีลูกติดมา มาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดใหม่ครับ
ครับ
อันนี้ก็สาย เอส เค
ครับ
อ่าพ่อเขาเป็น เอส เค ห้าเจ็ดศูนย์ ส่วนแม่เขาเป็น เอส เค เจ็ดหนึ่งแปด ครับ
อืมนั่นแหละครับ
แต่ลูกเขาที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ย
ครับ
คือเป็นของอีไลของ สันติฟาร์ม
ครับผมเป็นลูก
วาย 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 แซด ครับฟาร์ม
ครับ
น้ำเชื้อของเขา
ครับเป็นลูกของอีไลนะฮะส่วน
อ่าอีไลแยกเพศตัวเมีย
ส่วนตัวแม่เนี่ยสายเป็นสาย เอส เค นะพี่น้องนะ
ครับ
ทั้งสายพ่อสายแม่ก็ถือว่าสายเลือดไม่ธรรมดาเลยพี่น้องนะฮะส่วนสูงก็ประมาณ ร้อย
ร้อยหกร้อยหกสิบบวกครับ
ร้อยหกสิบบวกนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เฮียบอกว่าถ้าใครสนใจลองโทรเข้ามา ลองโทรเข้ามาครับมุมกล้องอาจจะ อาจจะแคบนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะว่า ผมกลัวมันย้อนแสงผมเลยไม่ไม่ได้เข้าไปเนี่ยฮะให้ดูนี่ลูกลูกกี่เดือนแล้วครับเฮีย
ลูกได้ สิบวันพอดี
อืมเพิ่งคลอดพี่น้องเพิ่งคลอดได้สิบวันเองครับนี่ครับ
ครับ
นี่ฮะ เพิ่งคลอดได้สิบวันนะครับสายนี้ เอส เค นะครับพ่อแม่เป็น เอส เค ส่วน ไอตัวเล็กเนี่ยเป็นลูกของอีไลนะพี่น้องนะเป็นลูกของอีไลเอาละครับเดี๋ยวไปชมคู่ต่อไปกันวันนี้พาชมเลือดร้อยล้วนๆเลยนะครับ พาชมของสวยๆงามๆบ้างนะฮะหลังจากที่ไป ลุย หลังจากที่ไปลุย
จะบังนะเดี๋ยว
ฟาร์มงัวขุนบ้างฟาร์ม คอกบ้านๆบ้างก็มาดูโคมนี้บ้างนะฮะ ผมเห็นโลโก้ ยู เอ็น นะเฮียมันมันคืออะไรครับ
อันนี้ซื้อต่อของจาก ยู เอ็น มาครับซื้อต่อเข้ามา
ครับ เฮียเข้าไปได้ไหม
ดุดุตัวนี้ดุ
อ่ะผมไม่เข้าดีกว่า
เข้าเข้ามาได้ครับ
เข้าได้ไหม
อ๋ออันนี้เข้าได้ครับไม่ไม่เป็นไรตัวนี้ตัวตัว
อ่าตัวนี้ไม่เป็นไรนะ
ตัวนี้ไม่ดุ
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูมุมนี้มุมใกล้ๆโอ้โหโอ้โห
ดุดุ
วิ่งกระโจนมาใส่เลยนะครับนี่ติดรั้วอยู่นะ
อ่ะ
เนี่ยฮะยังติดรั้วอยู่เนี่ยครับเอาจริงเอาจังเขาน่าจะห่วงลูกนะฮะตัวนี้เป็นใครมาจากไหนครับเฮีย
อ่าตัวนี้เป็น
ย้อนแสง
ยู เอ็น สามศูนย์สี่ครับ
ครับ
อ่าพ่อเขาก็ ยู เอ็น เก้าหกทับหนึ่ง แม่เขาก็
อืม
ยู เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสองครับตัวนี้
อืม ครับแล้วลูกลูกเขา
ลูกเขาลอนลอนโค
ลูกชายของลูกลูกตัวผู้หรือตัวเมียฮะ
ตัวเมียครับลอนโค
ตัวเมียลูกของรอนโคนะครับอายุกี่เดือนแล้วครับ
ครับผม ก็สิบสิบวันสิบกว่าวัน
อายุอ๋อคลอดไล่ๆกันเลย คลอดไล่ๆกันเลยเนาะ
ครับ
อืมเนี่ยครับ ย้อนแสงครับ
จะห่วงลูกเขาหน่อย
ต้องอยู่ทางนี้ นี่ครับ เพิ่งคลอดส่วนสูงก็นู่นแล้วฮะประมาณร้อยหกสิบบวก
ร้อยหกสิบ ครับ
ครับวัวที่นี่สูงสูงทั้งนั้นเลยนะฮะ หน่วยก้านดีๆทั้งนั้นนะครับนะลูกกำลังกินนมอยู่ตัวนี้ก็เปิดนะครับสนใจก็ลองทักเข้ามานะฮะ ต้องบอกพี่น้องก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปเปิดราคานะครับคลิปคลิปนี้พาเยี่ยมชมวัวสวยงามนะฮะก็แต่ว่าเฮียบอกว่าถ้าใครสนใจอยากซื้อจริงๆก็ลองโทรมาคุยนะครับ มาอีกตัวนี้สีเทาเนี่ยครับเฮีย
ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ
สวยมากพี่น้องส่วนสูง
ตัวนี้ก็แม่ก็สาย เอส เค
ครับ
หกสี่หนึ่งครับ
ครับ
พ่อ วี แปด ห้าสองศูนย์ทับเจ็ดครับ แต่แต่ตัวเนี้ยเขาท้องของ
อืมลูกวีแปด
Raptor Raptor สองสองสอง
ตอนนี้ท้องแรปเตอร์สองสองสองกี่เดือนแล้วครับ
คลอดเดือนหน้า
คลอดเดือนหน้า
คลอดวันที่ยี่สิบแปดเดือนหน้าครับ
ตัวนี้สาย วี แปด นะครับนะสายพ่อเป็น วี แปด
แต่แม่ เอ สเค
อ่าส่วนลูกในท้องเป็นของอีกทีหนึ่งเฮีย
แรปเตอร์ แรปเตอร์ครับแรปเตอร์สองสองครับ
แรปเตอร์ ครับผมแรปเตอร์สองสอง
สาม
อ่าพี่น้องลองไปสืบค้นดูนะครับอ่าเรื่องสายพันธุ์เรื่องที่มาที่ไปปู่ย่าตายายยังไงเนี่ย
สวยมากตัวนี้
มีหมดครับมีใบมีหลอด ใครสนใจจริงๆเนี่ยลองทักเข้ามาอยากจะดูใบดูหลอดทักส่วนตัวหรือโทรหาเบอร์เฮียเลยก็ได้นะครับนะ
ครับ
ตัวนี้ก็ขายถ้ามีใครอยากซื้อขายหมดเฮียบอกแต่ว่า เบื้องต้นก็คือขอพาเยี่ยมชมไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีคลิปที่เปิดราคาต่างหากนะ คลิปนี้ก็เป็นการพาเยี่ยมพาชมเอาละครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นต่อเลยครับผมตามผมมาเลยครับ
ถ่ายตรงนี้เลยได้เลยชัดนะ
ครับ ครับพี่น้องครับมาชมอีก คู่หนึ่ง นี่ฮะลักษณะน่าจะเป็นวัวสาว ใช่ไหมเฮีย
ครับ
ครับผมโอ้โหดูครับ
อันนี้วินเชสเตอร์ครับ
ตัวนี้ สายวิน
ครับ
อือหือพี่น้องตัวนี้ สวยจริงๆท้ายสูงประมาณเท่าไหร่เฮีย ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยร้อยร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
ห้าสิบบวก
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ อายุสองปีห้าเดือน
ท้องแล้ว
ท้องท้องแรกคลอดเดือนหน้าเนี่ยครับ
อ๋อนี่จะคลอดแล้วพี่น้อง
ครับ
ลูกลูกพ่อเป็นใครครับในท้อง
อ่าลูกอ่าเป็นเอ็กซเรย์แปดสองห้า
เอ็กซเรย์แปดสองห้านะพี่น้องนะ
แยกเพศครับ
แยกเพศอีกต่างหาก
ครับ
ครบเครื่องตัวนี้โบ๊ทลึกๆเลยดูเอาใกล้ๆเลยนะฮะ
อันนี้พ่อเขาเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้าทับสาม
ครับ อืมแมกนัมเก้าเก้าเก้าทับสามนะครับสายพี่วินนะ
ครับ แม่ครับเป็นซีที
สายวิน
ซี ที ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งแปดแปด
ครับ โอ้โหผมให้ดูตัวนี้ครับ ให้ดูตัวนี้เลย
ตัวนี้สวยครับ
สวยสุดยอด เนื้อหนังผิวมันเรียบเลยพี่น้องเอ่อ มันอยู่ในคอกนะพี่น้องนะแล้วก็ฝนตกด้วยวันนี้ บอกตรงๆเลยมันวัวอยู่ในคอกแล้วก็ฝนก็ตกสีอาจจะทึบไปนิดนึงแต่ผมรับประกันเลยครับว่าวัว ของเฮียเนี่ยสวยจริงๆ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า อือหือต้องลองอือหือครับ เอาละครับนี่สายวินนะสายวินนะครับ มาอีกตัวหนึ่งครับเฮียตัวนี้มาจากไหนครับ
อันนี้เลดี้อาปาเช่ครับ
ครับผม
พ่อโลโจอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับ
อือหือ อือหือ
แม่ สี่ศูนย์ศูนย์สามหกหกสี่ศูนย์
อือหือ ดูครับ ท้องหรือยัง
ท้องห้าเดือนท้องห้า
ท้องห้าเดือนใส่ตัวไหนเข้าไปเฮีย
ครับ อันนี้ใส่ดูรอบแยกเพศครับ
โอ้โห พ่อนอกทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยดูเอา
ตัวนี้ แยกเพศหมดเลย
ดูวัวอ่าถ้า ต้องซูมให้ดูอย่างนี้ฮะเนี่ยต้องให้ดูวัวแบบนี้เนี่ยครับ กล้องต้องแบบนี้เนี่ยฮะวิธีถ่ายวัวต้องให้เห็นอย่างนี้ครับ เห็นทั้งเนื้อทั้งตัวแบบนี้
ส่วนคู่นี้
คู่นี้ เปิดเหมือนกัน
อ่าถ้าใครสนใจทักมานะ
สนใจโทรมา เอาอย่างนี้สนใจโทรมาเลยกว่าท้อง
ท้องแรกทั้ง
ตัวนี้ท้องห้าเดือนนะครับ ท้องห้าเดือนท้องใครได้เฮีย
ท้องดูล็อบแยกเพศครับ
ดูล้อมแยกเพศตัวนี้ท้อง
อ่าอันนี้ท้องเอ็กซเรย์แปดสองห้าแยกเพศ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าแยกเพศเหมือนกัน
อันนี้คลอดเดือนหน้า
คลอดเดือนหน้าด้วย ให้ดูขานิดนึงพี่น้อง ดูกีบเท้าครับ ดูฮะตัวนี้โบ๊ทลึกๆเลย นะครับ ดูใบหูแล้วกันนะหูดำเป็นครึ่งใบเลยครับพี่น้องครับนี่ฮะวัวที่นี่ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับวัวที่นี่ไม่ขี้เหร่สนใจยังไงก็ลองโทรมาสอบถามดูนะฮะเพราะว่า คลิปนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่เป็นคลิปเปิดราคานะครับเป็นเพียงแค่การแนะนำฟาร์มแนะนำวัวเพราะฉะนั้น พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งดราม่าเรื่องราคาก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เปิดราคานะฮะเดี๋ยวจะถ่ายทำวันนี้แหละฮะเดี๋ยวคอยติดตามเอาแล้วกันนะครับว่าจะเปิดตัวไหนบ้างนะครับอ่ะมากลับมาตัวนี้นี่ก็ท้องใหญ่อีกแล้วพี่น้องโอ้โห วัวที่นี่ครับ เรื่องสีนี่ไม่ต้องห่วงเลย รับประกัน สีแดงสวยๆเนี่ยที่ถ่ายมา สี่ห้า ตัวเนี่ยฮะมีแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับตัวนี้มาจากไหนเฮียเป็นใคร
อันนี้ มาจากจอห์นบาร์มันครับ
ครับผม
อายุจะเยอะนิดนึงฮะท้อง ท้องเลชิปครับตัวนี้
เลดชิป
ครับสิบเอ็ดแกนแชมป์อเมริกา
โอ้โหนั่นนะฮะ
คลอดคลอดเดือนหน้านะครับ
ประวัติ ประวัติของพ่อเขา
พ่อเขา เอส เค เอส เค Polo เจ็ดห้าเจ็ด
อ่า
แม่ วี ที สามเก้าศูนย์
อืม กี่เดือนแล้วครับท้อง
คลอดคลอดเดือนหน้าเหมือนกัน
คลอดเดือนหน้าเหมือนกันโอ้
คลอดเดือนหน้าสี่
ผลผลิตเนี่ยนะฮะ หลังจากที่เริ่มเลี้ยงมาเข้าปีที่สาม ผลผลิตเริ่มออกมาแล้วนะครับ เริ่มได้ผลผลิตแล้ว ถึงจะช้าไปนิดแต่ว่า มันก็คุ้มนะฮะนะ
ครับ
มันก็คุ้มนี่ดูดูท้องดูนมนะครับ วัวสายพวกนี้เรื่องลึงเรื่องชีสนี่ไม่ต้องห่วงสวยจริงๆ
อันนี้เขาประกวดมาแล้วครับปีก่อนก็ประกวดมาหมดแล้วเนี่ย
สวยทุกตัว อืมเป็นวัวสายประกวดมาทั้งนั้นเลย
ครับอันนี้ก็ประกวดมาในคู่นี้ประกวดมาได้
นะครับ อ๋อ
ปีที่แล้วได้อันดับสามงานบุรีรัมย์มาทั้งสองตัวเลยนะ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อสองตัวนี้พี่น้องกลับมานี่นิดนึง สองตัวนี้เป็นวัวประกวดได้รางวัลมาแล้วด้วยรางวัลที่อะไหรนะเฮีย
อันดับสามครับ
อันดับที่สาม
ครับรุ่นสิบหกกับสิบเจ็ดเดือน
รุ่นสิบหกกับสิบเจ็ดเดือนนะครับได้รางวัลอันดับที่สามมาทั้งสองตัว โอ้โห อ่ะพี่น้องดูอีกรอบนึง
อันนี้
วัวที่ได้รางวัลเป็นยังไงพี่น้องอ่ะดูแต่ตอนนี้เขาท้องนะครับตอนนี้เขาท้องดูท่ายืนครับ โอ้โหไม่ต้องจัดเลยนี่อยู่คนละข้อกันนะฮะกับผมเนี่ยฮะ ไม่ต้องจัดไม่ต้องอะไรเลยครับดูแข้งขาดู ชีส ดูลึงกระชับมาก
เชื่องมากเลยนะ
สมกับอันดับสามบุรีรัมย์ งานบุรีรัมย์ใช่ไหมเฮีย
ครับปีปีที่แล้ว
อือหือ สวยสวยสวยอ้าวใครพี่น้องสนใจยังไงก็ ลองแยบแยบดูนะฮะเฮียบอกว่า ราคาไม่สร้างตึก ไม่สร้างตึกสิบชั้นแต่จะสร้างตึกเก้าชั้นพอ <laughs> ล้อเล่นครับผมยังไงก็ลองโทรเข้ามาดูยังไงลองโทรเข้ามาดูครับ ให้ดูตัวนี้อีกทีหนึ่งฮะเนี่ยฮะท้องคลอดเดือนหน้าเหมือนกันนะครับ แม่ แจ่มจริงๆวัวที่นี่แจ่มมากๆอ่าไปดูตัวอื่นกันตัวต่อไปกันครับพี่น้องครับ ครับผมมาอีกตัวนึงครับมาถึงอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ เลือดร้อยเหมือนกันใช่ไหมเฮีย
ครับ
เลือดร้อยแต่เป็นแฟนซีนะพี่น้องนะ แฟนซีอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้อายุหนึ่งหนึ่งปีครับ
อายุประมาณหนึ่งขวบนะครับสิบสองเดือน
หนึ่งขวบ ครับพ่อ S พ่อ เอส เค ครับ พ่อ S เอส เค ครับจะผสม เอสเลแปดสองห้ามา
อืมท้องแล้ว
อันเนี้ย อันนี้ยังยังไม่ได้ทบ
อ๋อเพิ่งหนึ่งปีขอโทษพี่น้องอายุเพิ่งหนึ่งปียังไม่เป็นสัตว์นะครับ
ครับ
ยังไม่ท้อง อ่าสาย
แม่ พีอาร์ ดี สองสี่สองครับ
ครับสาย เอส เค เหมือนกันเนี่ยฮะใครสนใจของ สวยงามของแฟนซีหรืออาจจะเรียกว่าของแปลกก็เรียกได้นะพี่น้องนะเพราะว่าเนี่ยฮะลายลายแบบเนี้ย หาดูยากนะครับหาดูยากบางคนก็ตามหาอยู่นะฮะ
หลายครับสวย
บางคนก็ตามหาอยู่ก็เลยเนี่ยฮะ ช่องพูดจาภาษาวัวก็ยินดีนำเสนอให้นะครับขอให้เป็นวัว ขอให้เป็นตัววัวบอกมาได้เลยครับอยู่ตรงไหน อยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาชมพิกัดที่นี่นั่นแหละฮะตามที่บอกไว้เลยนะครับตะเคียนเตี้ยบางละมุงชลบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลครับเป็น จังหวัดที่ ชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วครับ แล้วไอ้ตัวนู้นชาโลเล่ เป็นใครมาจากไหนเฮียประวัติเป็นไงบ้าง
ชาโรเล่ตัวนี้ซื้อมาครับไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อ่ะตัวนี้ซื้อมาติดแล้ว
ครับ ครับ ไอตัวแฟนซีนี่ก็เปิดเนาะเฮียเนาะ
ครับ
อ่า เนี่ยครับ
สนใจก็ดูมา
ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลว่าทำไมถึงถึงอยากจะขายวัว อ่า เกือบจะทุกตัวเลย เดี๋ยวมีเหตุผล เดี๋ยวสอบถามสัมภาษณ์เฮียโดยตรงเลย เดี๋ยวพาดูชาโรเล่แกนแชมป์ตัวนี้หน่อยเฮีย
ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่แกนครับ
ไม่ใช่แกนแต่เป็นแชมป์อะไรฮะ
ไม่ เป็นแชมป์รุ่นแรกเขาเรียกอะไรนะผมก็ ของมานิดฟาร์มครับอะ ตอนนี้ผมซื้อต่อเข้ามานี่ท้อง
ดูครับ ดูชาโลเล่ตัวนี้พี่น้อง
เข้าได้เข้าได้เลย
อ่ะ ขอดูหน่อยครับ อือหือ นี่ครับ
อันนี้สวยมากตัวนี้
อายุเท่าไหร่เฮีย
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ไอ้ท้องสิบสี่
ครับ
สิบสี่ประมาณสองปี
อายุประมาณสองปี
ตัวเนี้ย เพราะว่าสิบสี่เดือนเขาผสมอะ
ครับ สูงประมาณ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกถึงไหมเฮีย
ครับ ประมาณร้อยร้อยสามสิบบวกครับเพราะตัวนี้
ร้อย ร้อยสามสิบห้าเนาะประมาณนี้ครับ
ครับ
ฮะ ชาโลเล่เลือดสูงก็จะประมาณนั้นนะครับ ความสูงไม่เยอะนะ ดูครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องเขาหน่อย
อันนี้เชื่องครับ
เข้าได้เนาะ
เขาเข้าได้ครับ
ครับ
นี่ประกวดมาหมดแล้ว
นี่ฮะ ดูท้ายครับ
เลือดเก้าสิบสาม
เลือด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ว้าว พี่น้องดู ชาโลเล่เลือด เก้าสิบสาม เป็นอย่างนี้เองพี่น้อง ชมพูทั้งตัวตั้งแต่เล็บ
สวย
หาง นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
เครื่องเพศ ชมพูเข้มๆ
เดี๋ยวปีเนี้ยงานบุรีรัมย์ปีใหม่เนี่ยจะไปเดินประกวดลูกลูกเดินตามตัวเนี้ยเราติดตามแล้วกัน
หัว หู จมูก มาเต็มครับ
ออกมาลูกออก
ท้องแล้วใช่ไหมเฮีย
ท้องแล้วครับคลอดเดือนหน้าเหมือนกัน
พ่อคืออะไรครับ
พ่อเขาฝรั่งเศสนะอะไรเซมปัสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับ พ่อของเด็กในท้องเป็นใคร
เป็นเป็นอะไรเซมปัสเซมปัสหรืออะไรเนี่ยผมผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่เป็นฝรั่งเศส
อืม
แต่แม่เขามันอเมริกาสายอเมริกา
อ๋อครับ แหม ตัวนี้ กระซิบได้ไหม
ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูง
สนใจโทรมาอ่ะสนใจโทรมาครับ
ครับราคาสูงครับตัวนี้
สนใจโทรมาคลิปนี้ ขออนุญาตไม่บอกเรื่องราคา เพราะว่าคลิปนี้เป็นการโชว์ เป็นการพาชมความสวยงาม ที่นี่บอกเลยไม่แพ้ใครเลยนะฮะ ผมเองก็ไปชมวัว พาพี่น้องไปชมวัวมาหลายๆที่แล้ว ที่นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ ที่ วัวไม่แพ้ใครเลยนะครับ สวยจริงๆ สวยมากครับ ดูฮะ ดูท่ายืนเขาครับ อื้อหือ หลังนี่ตรงเป๊ะเลยฮะ
ลอง ลองติดตามดูปีหน้างานบุรีรัมย์
ไปแน่ใช่ไหมเฮีย
ครับเอาลูกลูกเดินตามตัวนี้ครับ
อ๋อจะเอาลูกเดินตาม
ปีหน้า
ประกวดงานบุรีรัมย์ไปแน่ๆ
ไม่น่าพลาดปีหน้า
แต่ไม่ไม่ไม่เปิดใช่ไหมเฮียตัวนี้
ครับไม่ไม่เปิดครับ
ตัวนี้ไม่เปิดแหมน่าเสียดาย
แต่ก็ลองโทรมาได้
<laughs> ลองโทรมาคุยเผื่อราคามีเอ่อเขาเรียกว่าเสียใหญ่ใจถึงนะครับเจ้าบุญทุ่ม ถูกใจเจ้าตัวนี้อาจจะทุ่มมาเฮียอาจจะอดใจไม่ไหวอาจจะเปิดให้ก็ได้นะครับลองคุยดูนะฮะเสีย เสียกบนะครับอัธยาศัยดีนะครับลองโทรมาคุยดูนะครับใจดีด้วยเป็นคนจิตใจเป็นคนสุขุมนุ่มลึกนะฮะ ไม่มีโบกเวกโวยวายสำหรับเจ้าของฟาร์มฟาร์มนี้ ทำไมผมถึงรู้เพราะว่าผม คุยกับเฮียกบเป็นประจำนะพี่น้องนะถึงไม่ได้มาถ่ายวัวแต่ก็คุยกันเป็นประจำแล้วก็ถ้าพี่น้องเคยจำได้เนี่ยผมเคยมานานละตั้งนานถ้าผมตั้งแต่ผมเริ่มฝึกทำคลิปใหม่ๆนู่นนะฮะผมได้มาถ่ายทำที่ฟาร์มนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนั้น เอาตรงๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี คนดู ยังยังไม่ยังไม่ถึงขนาดเท่ากับวันนี้นะครับ วันนี้ถึงวันนี้ก็ยังไม่กล้าคุยนะฮะว่าว่าคนดูเยอะหรือ เอฟ ซี เยอะแต่ว่าก็พอมีคนดูบ้าง ทีนี้เฮียก็เลยติดต่อไปว่าเอออยากจะ อัปเดตฟาร์มก็เลยรีบมาทันทีทันใดเลยนะครับพี่น้องครับเฮียบอกเหตุผลหน่อย ทำไมถึงจะขายครับเฮียวัวชุดที่ผ่านๆมาเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ ก็ จะเอา วัวนอก เข้าสักสองสามตัวแรงเนี้ย
ครับ
ได้เจอกันวัวนำเข้า
อ่า
สวย
ครับ
ๆเลยครับ
เหตุผลนะครับเหตุผลที่จะปล่อยออกก็คือว่าจะเปลี่ยน จากสายไทยบ้างสายไอ้พวกนี้บ้างนะฮะที่ถ่ายถ่ายมาเนี่ยฮะเป็นสายนอกนำเข้านะครับแต่เบื้องเบื้องเบื้องต้นแล้วอาจจะไม่นำเข้าเองใช่ไหมเฮีย
ครับ เอามาประดับคอกมั้ง ครับครับ
อ่าไม่นำเข้าเองก็คือจะดูฟาร์มที่เขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วอะไรพวกนี้นะฮะนะ
ครับ
ก็ เฮียก็วางแผนอนาคตไว้แบบนี้นะครับจะปล่อยของไทยออกบ้าง นะฮะแล้วก็จะเอา สายนอกเข้ามาบ้างสัก สองสาม ตัวนะครับเอาละครับใครมี
ถ้า
ทักเข้ามาได้นะฮะ
ถ้าลูกเขาว่าเก้าเก้าสิบหกแล้วนะเลือดลูกออกมาเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมเฮีย
ครับถ้าลูกในท้องออกมาเก้าสิบหกแล้ว
อืมเพราะว่าแม่เขาเก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
ถ้าลูกออกมาก็เก้าสิบหกเอาละครับ
ครับ
เนี่ยฮะ ยังไงก็ สอบถามกันเข้ามาครับใครมีเลือดร้อยนำเข้าหรือใครสนใจวัวในฟาร์มนี้ติดต่อมาที่ เฮียกบได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นเป็นซับให้ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากฟาร์มนี้ไว้อีกหนึ่งฟาร์มไว้ในดวงใจของพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยชื่อฟาร์ม ดี ดี หนึ่ง รุ่งเรืองฟาร์มนะครับบาร์มั่นเลือดร้อยอ่าเนี่ยครับผมเฮียสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมเฮียครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาที่นี่มาแล้วนะครับตาม คำเรียกร้องของหลายๆท่านที่บอกว่าพาไปชมวัวสวยๆหน่อยวันนี้มาแล้วนะแล้วก็สวยจุใจจริงๆลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ